ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลี ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ถนนสุวรรณศร ตำบลกวาย อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครนายก โดยมีนายธวัชชัย มณีมาศ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีบุคลากรจำนวน 12 คน ได้แก่ ผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 1 คน พนักงานราชการจำนวน 9 คน ประกอบด้วย ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน 3 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 6 คน และบรรณารักษ์อัตราจ้างจำนวน 1 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลี จัดการศึกษาตามปรัชญาคิดเป็นใฝ่รู้ใฝ่ดี มีคุณธรรม และมีวิสัยทัศน์คือ ประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้รับโอกาสทางการศึกษาและการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพที่เหมาะสม มีทักษะการแสวงหาความรู้เทคโนโลยี มีการดำรงชีวิต สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ใฝ่เรียนรู้คู่ความพอเพียง แหล่งการเรียนรู้ในสังกัดประกอบด้วย ห้องสมุดประชาชนอำเภอปากพลี และสกรระดับตำบลจำนวน 7 แห่งได้แก่ สกรระดับตำบลเกาะหวาย สกรระดับตำบลเกาะโพ สกรระดับตำบลปากพลี สกรระดับตำบลโคกกรวด สกรระดับตำบลหนองแสง สกรระดับตำบลท่าเรือ และสกรระดับตำบลนาหินลาด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลีมีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ นอกจากนี้อาจจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ในรูปแบบอื่นที่จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนได้ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต มีเป้าหมายเพื่อจัดให้มีการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ในเรื่องที่ตนสนใจหรือตามความถนัดของตน สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาโดยสะดวก เพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้กว้างขวาง รู้เท่าทันพัฒนาการของโลกอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต รวมทั้งนำความรู้ไปเติมเต็มชีวิตให้แก่ตนเองหรือเกิดประโยชน์ต่อสังคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลี มีสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยและสอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านหลากหลายรูปแบบ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้และพร้อมให้บริการเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชน 2. การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาศักยภาพ ทักษะและความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านตามความถนัดของตน การประกอบอาชีพ การพัฒนาอาชีพ การยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเอง ครอบครัว ชุมชน หรือสังคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลี มีการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาสังคมและชุมชน และการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กลุ่มเป้าหมายได้เห็นช่องทางการประกอบอาชีพ หรือการต่อยอดอาชีพเดิม สามารถพึ่งพาตนเองได้ ยกระดับคุณภาพชีวิต ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีเป้าหมายเพื่อจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียนแต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษา หรือผู้ซึ่งพ้นวัยที่จะศึกษาในสถานศึกษาหรืออยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลหรือทุรกันดาร เพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนเพื่อให้ได้รับการศึกษาสูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานตามศักยภาพของผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลี จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3 ระดับคือ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีกระบวนการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลี มุ่งมั่นส่งเสริมการเรียนรู้ของประชาชนทุกช่วงวัย ให้ได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต